ขอเชิญรับชม สาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายกับนักกฎหมายเอก ทนายความที่ปรึกษาแรงงานสัมพันธ์ ที่ปรึกษาศาลเยาวชนและครอบครัว
สวัสดีครับ พบกับผมนักกฎหมายเอกนะครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของโครงการช้อปดีมีคืนนะครับ เป็นมาตรการลดหย่อนทางภาษีเนี่ยล่าสุดจากทางรัฐบาลนะครับ ก็คือจะมีสิทธิ์นะครับรับเงินภาษีคืนเนี่ยสูงสุดถึง 10,500 บาทเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดโครงการเป็นยังไงบ้างนะครับ อะไรที่จะใช้ลดหย่อนภาษีได้นะครับ อะไรที่ใช้ไม่ได้นะครับแล้วมีเงื่อนไขยังไงบ้าง วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2563 นี้นะครับ ก็มีการ ออกกฎกระทรวงนะครับ ฉบับที่ 368 นะครับ ในเรื่องของการยกเว้น รัชดากรนะครับ หลักใหญ่ใจความก็คือ ให้ ผู้ที่มีเงินได้นะครับ ซึ่ง จ่ายเงินซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ ให้กับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็ มีหลักฐานการ ออกใบกำกับภาษีแล้วเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2563 นะครับ เป็นต้นไปถึงสิ้นปีนะครับ คือ 31 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ สามารถนะครับ เอาไปลดหย่อนภาษีนะครับ หรือว่า ในทางกฎหมายก็เรียกว่า เป็นเงินได้พึงประเมินที่ได้รับยกเว้นนะครับ ก็คือเอาไปหักออกนะครับ ได้สูงสุดเนี่ย ไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ ก็คือเราซื้อสินค้าและบริการต่างๆเนี่ย ที่มีการ ออกใบเสร็จออกใบกำกับภาษีนะครับ เต็มรูปแบบนะครับ ไม่ใช่แบบย่อหรือว่า แบบที่ ไม่ใช่ใบกำกับภาษีนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะ เต็มรูปแบบก็คือมีชื่อ ผู้ขายผู้ซื้อนะครับ มีรายการมียอดชัดเจนนะครับ นอกจากการซื้อสินค้าและบริการสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วๆไปแล้วนะครับ ก็ยังมีการส่งเสริมนะครับ ให้ มีการซื้อสินค้าประเภท ซื้อหนังสือนะครับ หรือว่าค่าบริการหนังสืออยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวก อีบุ๊กข้างหลายนะครับ แล้วก็ซื้อสินค้า1ผลิตภัณฑ์1ตำบลนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนา ชุมชนแล้วนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะมี การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็ได้ อันนี้ซื้อได้นะครับ ก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เช่นกันนะครับ แล้วสินค้าประเภทไหนบ้างล่ะที่จะไม่ได้ลดหย่อนนะครับก็อย่างเช่นนะครับ ซื้อเหล้าเบียร์บุหรี่นะครับไวน์อะไรอย่างเงี้ย ลดหย่อนไม่ได้นะครับหรือว่าพวกน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่า แก๊สต่างๆนะครับที่เอาไปเติมรถยนต์อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ค่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือว่าเรืออันนี้ก็ เอานำไปลดหย่อนภาษีไม่ได้นะครับค่าซื้อหนังสือพิมพ์นิตยสารนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะแต่ถ้าหนังสือทั่วๆไปหนังสือเรียนหนังสืออ่านเสริมความรู้อันนั้นได้นะครับ แล้วก็ค่าบริการหนังสือพิมพ์นิตยสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ค่าบริการจัดนำเที่ยวนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะแล้วก็ค่าที่พักโรงแรมต่างๆอันนี้ ก็ไม่ได้ตามมาตรการตรงนี้นะครับ สำหรับเงื่อนไขนะครับผู้ที่จะ ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นะครับหรือว่าสามารถเอาไปลดหย่อนเงิน ภาษีได้ประจำปีนี้นะครับก็มีเงื่อนไขดังนี้นะครับคือต้องไม่เป็นหุ้นส่วนสามัญหรือว่าคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับหรือว่าไม่เป็น ผู้ที่ใช้สิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งนะครับใครที่ไปสมัครโครงการคนละครึ่งไว้แล้วนะครับอันนี้ก็ แล้วไปใช้สิทธิ์ตรงนั้น สิทธิ์ตรงนี้ก็จะถูกตัดไปนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะดังนั้นเนี่ย บางคนอาจจะสมัครไว้แล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์อาจจะมาใช้สิทธิ์ตรงนี้แทนหรือว่าไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นนะครับใช้สิทธิ์2ทางไม่ได้นะ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ เพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะ ก็จะมี3หลักๆนะครับ3กลุ่มที่ไม่ได้ที่กล่าวไปนะครับ แล้ว ลดหย่อนภาษีนะครับ ก็จะเป็นไปตามขั้นบันไดที่ท่านเสียภาษีนะครับอันนี้คือซื้อสินค้าสูงสุดได้ 30,000 บาทใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในฐานเสียภาษีที่ 5% นะครับก็จะ ได้ภาษีเงินคืนหรือว่า ลดหย่อนภาษีได้นะครับ 1,500 บาทนะครับ สำหรับคนที่อยู่ฐานเสียภาษีที่ 10% นะครับก็มีสิทธิ์ได้รับเงินคืนเนี่ย 3,000 บาทนะครับ ที่ถ้า 15% ก็จะได้คืน 4,500 บาท ถ้า 20% ก็จะได้คืน 6,000 บาทนะครับ 25% ก็ รับภาษีคืน 7,500 บาท 30% อยู่ที่ 9,000 บาทสำหรับผู้มีรายได้สูงสุดนะครับก็จะเสียภาษีอยู่ที่อัตรา 35% นะครับ ก็มีสิทธิ์รับ ภาษีเงินได้คืนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มาตรการนี้ก็ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้แทบทุกอย่างนะครับ ที่ซื้อตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ตาม ห้างสรรพสินค้านะครับ หลายคนก็สงสัยนะครับว่า ปกติเนี่ยซื้อของเซเว่นนะครับ ก็จะเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับ ใบเล็กๆนะครับ เท่านี้สีขาวๆนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แต่เซเว่นเนี่ย ตอนนี้ก็สนองมาตรการนี้นะครับ ก็ สามารถที่จะไปขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้นะครับ ที่เซเว่นทุกสาขา คือซื้อสินค้าแล้วต้องขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับ เต็มรูปแบบทำยังไงก็คือเขาต้องใช้บัตร ข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับ ลงรายละเอียดเลข 13 หลักนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะของเราเป็นผู้ซื้อนะครับ แล้วก็ลงชื่อผู้ขาย แล้วก็รายการสินค้า จำนวนเงินนะครับ อย่างนี้ถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสลิปเล็กๆ ปกติที่เราได้จากเซเว่นอันนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ซื้อสินค้าอย่างอื่นก็เช่นกันนะครับ ตามห้าง แมคโครโลตัสบิ๊กซีอะไรต่างๆนะครับโฮมโปรโกลบอลเฮาส์อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซื้อสินค้า ถ้าจะเอานำมาลดหย่อนภาษีตามมาตรการนี้ก็ต้องขอใบเสร็จเต็มรูปแบบนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดตรงนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียสิทธิ์ หรือว่าถูกเรียก ภาษีเงินคืนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีสาระมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมพร้อมกับสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายได้ใหม่นะครับ ในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ